คุณได้เห็นเลยว่า 2 เกมนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 2 นักเตะที่ถูกส่งลงสนามในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 รายเป็นเหมือนกัน
อืม
คือธีราทรคู่กับสารัตแต่
สหรัฐ
อือฮึ
ตอนจบเกมทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นเลย
อืม
ใช่ใช่
ทั้งคู่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าพลังงานคือสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของ2คนนี้เพราะว่าด้วยอายุเขาไม่ได้
ครับ
อืม
ผิดอะไรเขาอายุ33เขา35เขาไม่ได้ผิดแต่เราต้องใช้งานเขาอย่างเหมาะสม
อืม
ถูกต้อง
เพราะ2คนนี้มีของอยู่แล้ว
อืม
นะก็30นาทีต้องทำยังไง
อืม
50นาทีต้องทำยังไง60 นาทีต้องทำยังไงต้องเริ่มมีการเปลี่ยนตัว
อืม ครับ
ต้องคือโค้ชก็ต้องมีการวางแผนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละมันอาจจะต้องต่อยอดไปอย่างที่เราบอกว่าวิธีแก้คืออะไรผมมองว่าต้องอุ่นเครื่องทีมต้องแข็งกว่านี้ไอตอน15นาทีที่เขาบดเราแล้วเขายิงไม่ได้มันเป็นศรีลังกาไง
ใช่แต่ถ้าเป็น
อืม
ถ้ามันเป็นเลบานอนนะ
ทีมอื่นไงก็อย่างที่บอกว่าเป็นทีมอื่นไง
ถ้าคุณจำลองที่มันเป็นแบบคล้ายๆเติร์กอะถ้ามันเป็นทาจิกิสถานนะ มันจะเป็นยังไงมันจะมี1ลูกไหมมันจะแล้วพอถ้าเขามี1ลูกเราต้องทำยังไงเกมรุกเราต้องยังไงต่อเกมกับสิงคโปร์เราโดนเขาไล่มาหรือเราโดนเขาตีเสมอทุกครั้งเรายิงเขาได้
ครับ อืม
อืม
เพราะเกมรับเขาก็ไม่ดี
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นทีมที่ตัวใหญ่เกมรับดีล่ะนั่นแหละผมก็เลย พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าก็ต้องจำล
อือฮึ
อืม
องว่า ถ้าเจอแข็งกว่านี้มันจะต้องจัดการยังไง